มาแล้วค่ะพระเอกของเราในวันนี้ผลคูณคาร์ทีเซียนเนาะสำหรับผลคูณคาร์ทีเซียนนะลูกจาก A ไป B แปลว่าเรากำลังสร้างเซตคู่ดับที่ตัวหน้าของคู่ดับเนี่ยมาจากเซต A และตัวหลังของคู่ดับมาจากเซต B ค่ะ งานนี้พี่จะสร้างเป็นคู่ดับอะไรได้บ้าง ก็จะได้เป็นอะไรลูก1ไปคู่กับ A 1 ไปคู่กับ B 1 ไปคู่กับ C หรือ 2 ไปคู่กับ A 2 ไปคู่กับ B แล้วก็ 2 ไปคู่กับ C อันนี้คือภาพพี่โยงในใจนะ แล้วเดี๋ยวจะเขียนเป็นทีละคู่ให้ดู นี่ 1 ไปคู่กับ A ก่อน 1 ไปคู่กับ B บ้าง 1 ไปคู่กับ C หรือว่าจะใช้ 2 กระจายก็จะเป็น 2 ไปคู่กับ A 2 ไปคู่กับ B แล้วก็ 2 ไปคู่กับ C ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นผลคูณคาร์ทีเซียนจาก A ไป B แต่ถ้าสมมติว่าพี่ถามผลคูณคาร์ทีเซียนจาก B ไป A คำตอบจะเปลี่ยนเป็นอย่างไร จะเหมือนกันหรือเปล่า จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าผลคูณคาร์ทีเซียนจาก B ไป A แปลว่าตัวหน้าเนี่ยต้องเลือกจากเซต B และตัวหลังจะเลือกจากเซต A งั้นเรามาค่อยๆกระจายด้วยกันนะ มันก็จะเป็นอะไรจ๊ะ A ไป 1 A ไป 2หรือเราอาจจะเป็น B เริ่มต้นหรือก็จะเป็น B ไป 1 B ไป 2หรือจะมาจาก C ก็ได้ C ไป 1 แล้วก็ C ไป 2 บ้าง ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าโดยทั่วไปแล้วนะคะ A ไป B กับ B ไป A เนี่ยก็เลยไม่เหมือนกันเนาะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่เหมือนเสมอนะ เดี๋ยวมีข้อยกเว้นด้วยแหละ ตอนนี้เราไปก่อน นอกจากนี้นะผลคูณคาร์ทีเซียนเนี่ยยังสามารถเลือกเซตตัวเองเดิมได้นะคะ อย่างสมมติถ้าพี่อยากได้ผลคูณคาร์ทีเซียนจาก A ไป A ก็คือจากในตัวเองตัวมันเองเนาะ ก็คือ A 2รอบเนาะ ปึ๊บ พี่แอบทด A อีกทีนึงได้ปะ1 2จะได้เห็นตอนโยงชัดๆนะว่าอาจจะเป็น 1 1 1 2 หรือว่าจะเป็น 2 1 แล้วก็ 2 2 ก็ได้นะคะ และในขณะเดียวกันแน่นอนจ้ะก็คือทำเป็น ผลคูณคาร์ทีเซียนจาก B ไป B ก็ได้ อันนี้เนาะทดด้านข้างอีกทีนึงแล้วกันนะ เพื่อจริงๆพวกเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ที่อยากแบบเขียนจะได้โยงให้เราดูชัดๆนะว่ามันจะเป็น AA AB AC แล้วก็ไปลูก BA BB BC หลังจากนั้นก็เอาเป็น CA CB แล้วก็ CC ค่ะ เนาะ AA AB AC BA BB BC CA CB CC โอเคค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าสมมุติว่าโจทย์เนี่ยไม่ได้ต้องการหาว่าหน้าตาคู่อันดับมันมีอะไรบ้าง อยากรู้แค่ว่ามันมีสมาชิกกี่ตัว เราสามารถใช้สูตรคำนวณเนี่ยลัดไปได้เลยนะ อาทิเช่น พี่อยากได้จำนวนสมาชิกผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป B พี่สามารถใช้เป็น NA คูณ NB ได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ขอแทรกเขียนด้วยสีม่วงนะ อันนี้ NA ก็คือสมาชิกของ A มี 2 ตัว B มี 3 ตัว ก็เลยได้ออกมาเป็น 6 คู่อันดับไหนลองเช็คดิครบปะ 1 2 3 4 5 6 เป๊ะอ่ะ จำนวนผลคูณคาร์ทีเซียนของ B ไป A ก็จะได้เป็นอะไรคะ เอา NB คูณ NA เนาะ ก็จะได้เป็น3คูณ2ใช่ป่ะเอาจำนวนเซต B คูณเซต A แต่ว่ามันก็จะได้ 6 คู่เท่ากันแหละ เพียงแต่มันสลับที่ระหว่างตัวหน้ากับตัวหลังเนาะ ผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป A ถ้าอยากได้จำนวนก็เอาอะไรลูก NA คูณ NA ก็จะได้เป็น2คูณ2เท่ากับ4ค่ะ ก็เป๊ะเหมือนกัน 1 2 3 4 และสุดท้ายถ้าเราอยากได้จำนวนผลคูณคาร์ทีเซียนของ B ไป B ก็เอาจำนวน B คูณกับจำนวนเซต B เนาะ ตัวมันเอง ก็จะได้เป็น3คูณ3เท่ากับ9คูณดับเจ็บปวดมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เยอะไปอีก ก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่าจริงๆมันก็อาจจะมีตัวที่แบบเขาเรียกว่าแอบให้กันแกล้งข่มขวัญเราบ้างอย่างเช่น แต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ อันนี้คือแค่เล่าให้ฟังก็อาจจะเป็นลักษณะแบบ สมมุติถ้าพี่มีเซต A เป็นเซต3 4และมีเซต B เป็นเซตของเซตว่างกับเซตของเซตว่างอีกทีนึง ถ้าพี่อยากได้ผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป B พี่ก็จะจับคู่ได้เป็นอะไรลูกเซตของ3กับเซตว่าง3กับเซตของเซตว่าง4กับเซตว่าง แล้วก็4กับเซตของเซตว่าง อันนี้ทุกคนดูคิดเหมือนกันปะ ลองทำข้อนี้ เห็นปะมันก็คือแบบเอานี้ใช่ไหมลูกโยงไปข้างหลัง แล้วก็เอา4กระจายบ้าง ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เพียงแต่รูปร่างตัวเซตว่างเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบ ไม่ค่อยน่ารักในสายตาเราสักเท่าไหร่ใช่ปะบางคนก็เลยรู้สึกแบบตกใจเล็กน้อยแต่ถ้ามีอีกข้อหนึ่งที่คล้ายๆกัน ถ้าคำตอบเหมือนกันไม่น่า สมมุติว่าพี่ยังเป็น A 3 4 นะ แต่ว่าเซต B ของพี่นั้นเป็นเซตว่างเฉยๆแบบนี้เลย ทุกคนคิดว่าผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป B หรือว่า B ไป A ข้อนี้จะหาได้หรือเปล่า คำตอบนะ อันเนี้ยจะ ได้เป็นเซตว่างค่ะ คือไม่สามารถสร้างคู่อันดับมาได้เลยนะ มันไม่เหมือนกันเมื่อกี้ คือเมื่อกี้เรามีสมาชิก2ตัว คือตัวนี้กับตัวนี้ใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันแปลว่าคือเซตว่างแบบว่างว่างหรือแบบไม่มีอะไรเป็นสมาชิกข้างในเลย แล้วพี่จะเอาน้อง A อ่ะ3 4ไปกระจายจับกับใคร มันก็ไม่มีให้สอบใช่ไหมงั้นก็เลยทำให้ผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป B หรือต่อให้เป็น B ไป A ก็ตามเนี่ย จะยังเป็นเซตว่างทั้งคู่นะคะ ไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น A ไป A ได้นะ แต่ว่า B ไป B ก็จะไม่ได้เหมือนกัน คืออะไรที่มีตัวเซตว่างอยู่อ่ะ มันก็เลยทำให้สร้างไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น A เนี่ย ก็ยังได้นะ มันก็จะเป็นอะไรจ๊ะ 3 3 3 4 4 3 แล้วก็ 4 4 เนาะ อันนี้ก็คือแอบทำให้ดูเนาะสำหรับตัวที่มีความแบบเริ่มแปลกๆหน่อยๆ โอเคค่ะ จากที่พี่เขียนมาทั้งหมดในหน้านี้นะก็จะสรุปว่าผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป B เนี่ยไม่เท่ากับผลคูณคาร์ทีเซียนของ B ไป A ใช่ปะจะสังเกตว่าตัวหน้าตัวหลังอ่ะจะสลับกัน แต่ถามว่าเสมอไหม นั่นดิคำพูดนี้สำคัญนะ ซื้อจะบอกว่ามันเป็นแบบนี้แต่ไม่เสมอไป มันมีข้อยกเว้นค่ะ ยกเว้นเมื่อไร ต้องพูดก่อนว่าแต่ไม่เสมอไปนะจ๊ะ มันไม่เสมอไปคือมันยกเว้นกรณีอันแรกที่เห็นชัดๆข้อข้างบนนี้เลยก็คืออะไรคะ ถ้า A เป็นเซตว่างหรือว่า B เป็นเซตว่างนะลูก ยกเว้น A เป็นเซตว่างหรือว่า B เนี่ยเป็นเซตว่าง จะทำให้ ผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป B หรือว่า B ไป A เนี่ยเท่ากันได้คือเท่ากันที่อะไรจ๊ะเซตว่างค่ะ แต่จริงๆก็ยังมีอีกเคสหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่า A กับ B เนี่ยมันเป็นเซตที่หน้าตาสมาชิกมันเหมือนกันเลย ก็สามารถทำให้ผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป B กับ B ไป A เนี่ยเท่ากันได้เหมือนกัน โอเคเนาะ อันนี้ก็คือเป็น อีก moment หนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ ถัดมาค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องสมบัติการกระจายบ้างนิดหน่อยแต่เดี๋ยวขอเขียนให้ดูดีกว่าว่ามันเท่ากันยังไงเนาะ มันต้องพิสูจน์ใช่ปะให้จำไปเลยหรือก็แบบ เอ๊ะ จริงหรออะไรอย่างงี้ งั้นเรามายกตัวอย่างว่า ถ้าพี่มีเซต A นะ เป็นเซต 1 2 คือพยายามเลือกง่ายๆนะคะ ชีวิตเราจะได้ไม่ลำบากในการยกตัวอย่าง เอา B เป็น 3 4 แล้วก็ C เป็น 4 5 ประมาณนี้ เอามี 3 เซตนะ อันแรกลูกข้อ 1 ย่อย พี่จะหาผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป B ก่อน เราก็จะสร้างคู่ดับได้เป็นอะไรจ้าโยงในใจเลยนะ 1 3 1 4 2 3 2 4 และข้อที่ 2 ค่ะ พี่ขอตั้งคำถามเป็นผลคูณคาร์ทีเซียนจาก A ไป C ค่ะ อันนี้ก็อาจจะโยงไกลนิดนึงนะจ๊ะ มโนไปลูก 1 4 1 5 2 4 2 5 ข้อที่ 3 นะคะ พี่จะเอาเป็นผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป B ในข้อ 1 เนี่ย union กับคาร์ทีเซียนของ A ไป C ในข้อที่ 2 งั้นถ้าเราเอา union นะ ก็คือเอามารวมกันนั่นแหละ แต่ตัวซ้ำมาเขียนรอบเดียวพอนะอเจ้า พี่ขอไฮไลท์ตัวที่มันซ้ำก่อนนะ จะได้เขียนแค่รอบเดียวพอ ตัวที่ซ้ำก็จะมี 1 4 2 4 โอเค เริ่มเขียนเลยค่ะ ก็จะมีเซตคู่ดับ 1 3 1 4 1 5 อันนี้พี่แอบเรียนจากน้อยไปมากด้วยนะ ก็เลย 1 5 ก่อน แล้วก็ไป 2 3 2 4 2 5แต่ว่าถ้าใครทำแบบในใจแล้วเขียนสลับคู่กับพี่คือไม่เป็นไรนะ ให้มันมีครบจำนวนคู่เท่านี้นะ สลับแต่ว่าสลับระหว่างคู่ได้นะคะ สมมติใครเขาบางคนก็อาจจะเขียนแบบ 1 3 1 4 2 3 2 4 แล้วค่อย 1 5 2 5 แบบเนี้ยได้นะ ข้อที่ 4 นะ พี่ขอเอาเป็นผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไปยังเซต B union C ค่ะ งั้นแปลว่าเราต้องไปหา B union C ก่อนใช่ปะ B union C ก็คือเอา B C รวมกันได้เป็น 3 4 5 งั้นนี้พี่เอา A ไปจับคู่ใช่ไหมจ๊ะ มันก็จะได้เป็นอะไรลูก 1 3 1 4 1 5 2 3 2 4 2 5 ทุกคนเริ่มมีความเอ๊ะเอ๊ะไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น มีใครเห็นปะว่ามันมีค่าเป็นไงจ๊ะ เท่ากัน มันเท่ากันนะทุกคน นี่ข้อ 3 กับข้อ 4 ปื๊ด อันนี้เนาะ ถ้าเราสังเกตดูก็คือจะเห็นว่า 3 กับ 4 อ่ะ เท่ากันเลย งั้นแปลว่าเราสามารถกระจายแจกแจงผลคูณคาร์ทีเซียนของ A เนี้ยเข้าไปข้างในได้เนาะ แล้วคำตอบก็จะยังเท่ากัน ก็คือแปลว่าทุกคนสามารถเลือกทำแค่วิธีเดียวได้ ถ้ามันมีคำถามที่แบบอย่างเงี้ยเหมือนกัน2ข้อเนาะ ขอไปข้อที่ 5 ค่ะ เมื่อกี้เราพิสูจน์ใน union แล้วใช่ปะเราไปลองคำ intersect บ้าง ถ้าพี่เอาผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป B intersect กับผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป C เราก็จะได้ไปเลยคะ คู่ซ้ำเราเล็งไว้แล้ว 1 4 2 4แล้วถ้าข้อ 6 พี่เอาเป็นผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไปยังเซต B intersect C ล่ะ ไปดูก่อน B intersect C ซ้ำกันมีอะไรบ้าง มี 4 เลขเดียว งานนี้เราเอา A ไปจับคู่เนาะ ก็เลยได้เป็น 1 4 แล้วก็ 2 4 ซึ่งก็เป็นไงคะ ตามคาดค่ะ ตามคาด มันก็จะเหมือนกันเลย อีกแล้ว อีกแล้ว น่ารัก น่ารัก เมื่อกี้ union แล้ว intersect แล้วขออีกอันหนึ่งผลต่างค่ะ ไปพิสูจน์ผลต่างกัน ถ้าสมมุติข้อ 7 เนาะพี่เอาไปผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป B ลบด้วยผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป C แปลว่ามีในตัวหน้าแต่ไม่มีในตัวหลังใช่ไหมจ๊ะมีในผลคูณคาร์ทีเซียน A ไป B แต่ไม่มีในผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป C มันก็คือเซตคู่อันดับอะไรบ้าง นี่ค่ะ 1 3 2 3 เนาะที่มีเฉพาะในตัวหน้าใช่ไหมจ๊ะ หากใครจำเรื่องเซตไม่ได้ก็สามารถไปดูคลิปสรุปเซตได้นะคะ ขายของขายของ <laughs> ข้อ8เลยเราก็จะเป็นผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไปยัง B ลบ C งั้นแปลว่าพี่ก็ควรไปหาก่อนว่ามีใน B แต่ไม่มีใน C น่ะมันคืออะไร เราก็ไปแอบมองมันก็คือเลข 3 นั่นเอง 4 เอาไม่ได้นะ เพราะว่า 4 มันมีใน C ใช่ไหมจ๊ะ งั้นเอา A ไปจับคู่ก็เลยได้เป็น 1 3 แล้วก็ 2 3 ค่ะ โอเคค่ะ งั้นจากเมื่อกี้ที่เราทำมานะ เรามาสรุปกันอีกทีนึงนะคะว่า แปลว่าผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไปยัง B union C เนาะ สามารถกระจายแจกแจงเนาะ มีค่าเท่ากับผลคูณคาร์ทีเซียนของ A ไป B union กับอะไรจ๊ะ A ไป C ได้ หรือ intersect ก็คือเป็นไงลูก ใช้ได้เหมือนกันนะ สามารถแจกแจงกระจายเข้าไปข้างในได้ หรือว่าสำหรับผลต่างก็ได้นะคะ โอเคเนาะ ก็จะหน้าตาแบบประมาณนี้นะจ๊ะ งั้นวันนี้นะคะเราก็น่าจะสรุปสิ่งที่สำคัญสำหรับคู่ดับและผลคูณคาร์ทีเซียนเสร็จหมดแล้วเนาะ ยังไงก็อย่าลืมฝากให้กำลังใจโดยการกด subscribe พี่ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปที่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กันต่อด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ มีอะไรคอมเมนต์ถามไว้ได้นะ จุ๊บๆ